ตอนนี้เราพามาที่พระตำหนัก อยู่บนเขาค้อ นี่เป็นบริเวณพระตำหนัก ซึ่งทุกคนจะต้องแต่งกายสุภาพ ถอดหมวก และถอดแว่นกันแดด ยกเว้นแว่นสายตา นี่เป็นบริเวณด้านบนของพระตำหนัก เขาค้อ
ถ่ายต้นสน ถ่ายขึ้นไปบนยอดไม้
นี่เป็นสวนเมืองหนาว เราจะเห็นความแตกต่าง
มีแต่ต้นสนสวยสิ
วันนี้ Love at First Bite ต้องพูดกันอีกสักที ไม่งั้นเดี๋ยวคุณปั๊บจะหาว่าไม่แน่จริงไม่กล้าพูด <laughs> Love at First Bite พามาวันที่สามแล้ว ตอนนี้อยู่บนพระตำหนัก
บนพระตำหนักเขาค้อ บริเวณนี้เป็นสวนสนโดยรอบพระตำหนักอยู่ด้านบน ทำเป็นรูปครึ่งวงกลม โค้งครึ่งวงกลม ต้นสนสวยเลย
เราจะเห็นสวนเมืองหนาว
ต้นชูเร่พ่อเดี๋ยวพ่ออย่าลืมไปถ่ายชูเร่ใกล้ๆด้วยนะ
ด้านนั้นก็คือพระตำหนักนี่ก็คือพระตำหนักเขาค้อ เป็นบริเวณโดยรอบ ต้นไม้ดอกไม้ช่วงนี้เริ่มโรยแล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือชูเล่อันนี้ความสวยงามของชูเล่หลายสีและก็ Love at First Bite พามาเช่นเคยในวันที่สาม พระตำหนักเขาค้อ